สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับกอบและช่อง DaraYan Channel กันอีกครั้งนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปดูดวงรายเดือนประจำเดือนกันยายนของเพื่อนๆที่เกิดวัน พุธกลางวันนั่นเองนะคะ โอเคมาก็เดี๋ยวในส่วนของการเปิดไพ่ทำนายไพ่นะคะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้เราจะทำการเปิดไพ่เหมือนกับในเดือนสิงหาคมเนอะเพราะว่าดูจากยอดวิวนะคะ แล้วก็ยอดคนติดตามที่เพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเออสงสัยเพื่อนๆน่าจะ อ่าชอบในส่วนของการทำนายในรูปแบบของเดือนสิงหาคมเนอะโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ มาดูกันนะคะว่าดวงชะตาของเพื่อนๆที่เกิดวันพุธกลางวันในเดือนกันยายนจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราเริ่มต้นจาก ในเรื่องของการงานกันก่อนนะคะ ใบแรกเป็นเด็กถือไม้นะคะ ใบที่สองเป็น Justice ใบที่สามเป็น ราชาถ้วยนะคะ แล้วก็ใบที่สี่เป็น The World ว้าวเรามองว่าในเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนที่ เป็นคนต่างชาติต่างประเทศ หรือว่าต้องไปดีลงานกับบริษัทต่างชาตินะคะ ค่อนข้างที่จะโอเคเลย เหมือนกับว่าน่าจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับทางด้านต่างประเทศต่างภาษาก็ได้ หรืออาจจะเป็นงานออนไลน์งานสื่อสารก็ดีนะเออแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอาจจะต้อง ดูในส่วนของเอกสารสัญญา นะคะนิดหนึ่งเนาะเพราะว่ามี Justice ขึ้นตรงนี้นะคะ ก็อาจจะต้องใช้ความ ระมัดระวังในการอ่านหรือว่าใช้ความละเอียดเนาะเออในการอ่านถ้อยคำในเอกสารสัญญาให้ถี่ถ้วนนะคะ ก่อนที่จะ ลงนามหรือว่าเซ็นในเอกสารสัญญาใดๆนั่นเองเนาะอืม จากสี่ใบนี้ก็คือค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะคะอืมเดี๋ยวเรามาดูกันเพิ่มนะคะว่า ดวงชะตาของเพื่อนๆในเรื่องของการงานนะคะไพ่อยากจะมาบอกอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะ ใบแรกเป็น The Tower นะคะใบที่สองเป็นหกไม้เออ ใบที่สามเป็นเจ็ดเหรียญนะคะและใบที่สี่เป็นอู้หนึ่งเหรียญโอเคเลยเรามองว่ามันจะมีโอกาสที่ เพื่อนๆจะได้รับความ สำเร็จนะในเรื่องของการงานซึ่งมันจะเข้ามาแบบกระทันหันเลยเออบางทีมันอาจจะเป็นโอกาสดีๆบางอย่างที่ตัวเราเองอาจจะไม่ได้คาดคิดก็ได้นะคะแล้วมองว่ามันเป็นงานที่ทำแล้วเนี่ยมีความมั่นคงดีเนาะทั้งในเรื่องของการลงทุนก็ดีหรือว่าในเรื่องของผลประโยชน์ที่จะได้รับนั่นเองนะคะค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะเออดังนั้นแล้วเนี่ยถ้ามีโอกาสหรือว่ามี ใครที่หยิบยื่นโอกาสดีๆเข้ามาให้เพื่อนๆนะในเดือนนี้เนี่ยแนะนำว่าอยากจะให้ลองพิจารณาแล้วก็ลองรับเอาไว้นั่นเองนะเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะสำเร็จค่อนข้างสูงเลยนะเพราะว่ามันมีหกไม้อยู่ตรงนี้แล้วก็ด้วยความที่ด้านบนเนาะเป็น The World กันหนึ่งเหรียญขึ้นมาตรงนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นโอกาสดีๆนั่นเองค่ะโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านแบบออนไลน์ก็ดีหรือว่าเป็นการแบบต้องใช้การสื่อสารหรือว่าติดต่อเกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างประเทศนั่นเองค่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเรื่องของการเงินกันต่อเลยนะคะ มาดูกันนะคะว่าไพ่จะบอกอะไรกับเพื่อนๆบ้างนะในเรื่องของการเงินในเดือนกันยายนนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะคะ โอเค มาดูกันว่าในเรื่องการเงินนะคะของเพื่อนๆที่เกิดวันพุธกลางวันในเดือนกันยายนจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใบแรกนะคะเป็น โว้ราชาเหรียญนะคะใบที่สองเป็นอัศวินเหรียญนะคะ ใบที่สามเป็นสามถ้วย และใบที่สี่เป็นเจ็ดไม้นะคะ มองว่าในเรื่องของการเงินนะค่อนข้างโอเคนะเพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องใช้การเอ่อ action เนอะในการที่จะ เอ่อหารายได้ตรงนี้เข้ามานะคะเออเพราะว่ามันมีเจ็ดไม้ขึ้นตรงนี้นั่นเองนะนั่นมันเนี่ยหมายถึงการที่เราจะต้องแบบมีการแบบ active ในเรื่องของการแบบเออทำงานหาเงินเข้ามานั่นเองเนาะแต่ว่าถ้ามันอย่างที่บอกไปเนาะในเรื่องของการงานเนี่ยถ้ามันมีโอกาสดีอะไรเข้ามาค่ะถ้าเราแบบว่ารับเอาไว้แล้วก็พยายามทำให้มันแบบดีที่สุดอะเรามองว่าตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นหนทางในการแบบเริ่มต้นในเรื่องของการมีรายได้ที่มั่นคงเข้ามานั่นเองนะอืมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าในเรื่องของการเงิน ไพ่มีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมบ้างนะคะ ใบแรกเป็นห้าดาบนะคะใบที่สองเป็น The Emperor นะคะ ใบที่สามเป็น อ่า Magician นะคะ และใบที่สี่เป็นโอ้เจ็ดเหรียญยังตามมาในส่วนนี้เนาะโอเคนั่นก็หมายความว่าในเรื่องของการเงินมันมีความมั่นคงแหละค่อนข้างโอเคเพียงแต่ว่าอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของข้อขัดแย้งบางอย่างนะคะเพราะว่ามันมีห้าดาบขึ้นตรงนี้เอออาจจะมาในรูปแบบของ เอ่อในส่วนของเอกสารสัญญาก็ดีเนาะอย่างที่บอกไปในเรื่องของการงานนะคะจะต้องอ่านให้มีความแบบระมัดระวังนิดนึงเนาะเออเพราะว่าในในตัวเอกสารเนี่ยบางอย่างมันอาจจะแบบมีความขัดแย้งหรือมีความแบบไม่ชัดเจนนั่นเองเออตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราเจอว่าในส่วนของเอกสารสัญญามันมีความที่แบบไม่ชัดเจนตรงไหนยังไงก็สามารถที่จะแจ้งกับทาง ลูกค้าหรือบริษัทที่เราแบบกำลังจะไปดีลด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ให้เขาแบบเคลียร์ตรงนี้ให้ชัดเจนว่าเออในส่วนนี้มันหมายความว่ายังไง เออนะมันก็น่าจะโอเคมากขึ้นนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเอ่อมันค่อนข้างโดดเด่นเนาะกับคนที่ทำงานทางด้านแบบออนไลน์ หรือว่าทำงานที่ต้องใช้ภาษามี Magician ขึ้นตรงนี้แถมยังมี Emperor ขึ้นตรงนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างโดดเด่นกับคนที่ต้องทำงานดีลกับคนต่างชาติต่างภาษานั่นเองนะคะ ก็อย่างที่บอกไปถ้าไม่มีโอกาสที่มันมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนต่างชาติต่างภาษาเข้ามาเนี่ยอยากให้รับไว้นะเออเพราะว่ามองแล้วว่ามันน่าจะเป็นโอกาสที่ดีในการที่เอ่อจะทำให้เราอะค่ะมีความแบบเติบโตในเรื่องของการงานด้วย แล้วก็จะทำให้เรามีในส่วนของรายได้เข้ามาที่มีความมั่นคงมากขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในเรื่องของสุขภาพนะคะ มาดูกันว่าในเรื่องของสุขภาพไพ่จะมาบอกอะไรเราบ้างนะคะ ในเดือนนี้กันยายนสุขภาพของเพื่อนๆจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใบแรกเป็น High Priestess นะคะ โอ้ ใบที่สองเป็น Hangman ใบที่สามเป็นหกเหรียญนะคะ และใบที่สี่เป็นสามเหรียญ โอเค เอ่อ ในส่วนของคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วค่ะ เรามองว่าในเดือนนี้เนี่ย อาจจะต้องมีการแบบดูแลตัวเองให้มากขึ้นนิดหนึ่งเนาะ เพราะว่าคือ คือถามว่ามันจะมี มีโอกาสที่เขาเรียกว่าอะไรเดียเหมือนแบบ กำเริบหรือว่ามีอาการที่หนักมากขึ้นไหม คือไพ่มันไม่ได้บอกแบบนั้น เพียงแต่ว่ามันมีการที่เราต้องแบบ ถ้าเรามีนัดหมอหรือว่าจำเป็นที่จะต้องทานยาอะไรที่มันมีความต่อเนื่องอะค่ะ เรามีความรู้สึกว่าหกเหรียญกับสามเหรียญตรงเนี้ยมันก็คือการที่เราจะต้องแบบ เอ่อ ไปตามที่คุณหมอนัดเนาะ เออ ไปตามแบบว่า อ่า สิ่งที่คุณหมอเขาแนะนำอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือต้องทำตามอย่างเคร่งครัดนั่นเองนะ แต่ว่าเรามองว่า อ่า สำหรับคนที่กำลังมองหาในเรื่องของการแบบ รักษานะคะ หรืออาจจะเป็นทางเลือกอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันมีโอกาสที่เราจะได้พบเจอกับคนที่เขาสามารถช่วยเหลือเราได้ค่ะ อาจจะเป็นแบบเพื่อนหรือว่า อ่า ผู้ใหญ่ในบ้าน หรือว่าคนที่เขามีความแบบ มีความเชี่ยวชาญทางด้านศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เออ หรืออาจจะเป็นตัวเขาเองก็ได้ที่เคยแบบไปรักษามาแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ เขาอาจจะแบบเข้ามาแนะนำตัวเราก็ได้ว่า เออ เนี่ยเคยไปรักษาแบบนี้มาเหมือนกันนะ แบบเออดีขึ้นลองไหมอะไรอย่างเงี้ย มันมีโอกาสได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นในส่วนของคนที่มีสุขภาพที่แข็งแรงอยู่แล้วอ่ะ เอ่อ ในเดือนนี้อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของ อื โรคภัยบางอย่างเนาะที่ที่ มันอาจจะมาจากอากาศก็ได้นะคะ เพราะว่ามันมี High Priestess ขึ้นตรงนี้มันอาจจะเป็นแบบอะไรที่เรามองไม่เห็นนั่นเองเนาะ เออ อาจจะมาในช่วงแบบเวลากลางคืนก็ได้ หรืออาจจะมาจากการที่แบบ เอ่อ อากาศที่มันเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ย เออ อาจจะต้องระวังด้วย แล้วก็ในส่วนของ Hangman ตรงนี้ค่ะ อาจจะต้อง เอ่อ ดูในเรื่องของการเดินเหินนิดนึงเนาะ เออ อาจจะต้องระวังในส่วนของแบบขาข้อเท้าอะไรเงี้ยทางด้านขวา เออ อาจจะแบบมีอาการแบบเคล็ดขัดยอกอะไรเงี้ยได้ คืออาการมันไม่ได้ดูแบบว่าเป็นสิ่งที่ อืม น่ากังวลมากค่ะ เพียงแต่ว่าถ้าเราดูแลตัว ตัวเราเองอ่ะให้มันดีมากขึ้นอ่ะ เออ มันก็จะช่วยป้องกันทำให้ไอ้สิ่งเหล่านี้มันไม่เกิดขึ้น หรืออาจจะแบบมีอาการแบบว่าน้อยลงจากที่มันควรจะต้องเป็นหนักอะไรเงี้ยได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเพิ่มนะว่าไพ่มีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมบ้างในเรื่องของสุขภาพนะคะ ใบแรกเป็นอัศวินดาบ ใบที่สองเป็น Justice ใบที่สามเป็นสิบถ้วยนะคะ และใบสุดท้ายเป็นสามถ้วย โอเค ก็อย่างที่บอกไปเนาะ เรื่องของการเดินเหินนะคะ อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะว่ามันขึ้นมาเป็นอัศวินดาบตรงนี้เนี่ย บางทีเราแบบผุดลุกผุดนั่งแบบว่าลุกเร็วเดินเร็วอะไรอย่างเงี้ย ขยับตัวเร็วเกินไปอะไรเงี้ย บางทีมันอาจจะทำให้ เอ่อเราเสียสมดุลอะไรเงี้ยได้เนาะ หรืออาจจะแบบไม่ทันได้ระมัดระวังก็อาจจะมีการแบบหกล้มเคล็ดขัดยอกอะไรเงี้ยได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของการ เอ่อ กินดื่มเนาะ ในช่วงเดือนนี้มันอาจจะมีการแบบได้ไปปาร์ตี้สังสรรค์อะไรเงี้ย ค่อนข้างเยอะนะคะ ด้วยความที่แบบเป็นสิบถ้วยและสามถ้วยตรงนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอาหารการกินนิดนึงเนาะ เออ บางคนอาจจะต้องแบบดูในเรื่องของพวก เอ่อ ไขมันคอเลสเตอรอลอะไรอย่างเงี้ย เออ นะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ อาจจะเป็นในพวกของ เอ่อ เครื่องดื่มก็ได้นะ เออ พวกน้ำตาล น้ำอัดลมอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะมีผลบางอย่างที่เข้ามาทำให้สุขภาพเราอะค่ะ มันแบบไม่ ไม่ปกติอะไรอย่างเงี้ยได้เนาะ แต่ว่าใดๆก็ตามเนี่ยจาก แปด ใบตรงนี้อะค่ะ ก็มองว่าสุขภาพโดยรวมนะ ก็น่าจะยังโอเคอยู่ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ว่าถ้าเรามีการดูแลรักษาตัวเองให้ดีมากยิ่งขึ้น หรือว่าพยายามแบบป้องกันตัวเองให้ดีมากกว่าเดิมอะไรเงี้ย อย่างเช่นในเรื่องของการเดินเหินอะไรเงี้ย เออ พยายามแบบมีสติตลอดเวลาในการที่แบบจะเดิน จะนั่ง จะลุก จะวิ่งอะไรอย่างเงี้ย เออ อาจจะต้องใช้สตินิดนึงนะคะ เออ มันก็จะทำให้ตัวเราอะค่ะ สามารถ ผ่านพ้นในส่วนของการที่แบบอาจจะมีเกณฑ์ที่จะเกิดแบบเคล็ดขัดยอกในเรื่องของข้อเท้าหรือเท้าอะไรเงี้ยได้นั่นเองค่ะ อ่ะ ไปกันต่อในเรื่องของโชคลาภกันบ้างนะคะ มาดูกันนะคะว่าโชคลาภของเพื่อนๆในเดือนกันยายนนี้ จะมาในรูปแบบไหนยังไง เออ จะมีโอกาสได้โชคลาภฟลุกๆกับเขาบ้างไหมนะคะ มาดูกัน มาดูกัน ใบแรกนะคะ โอ้โห สิบดาบ โอเค ใจเย็น อย่าเพิ่งตกใจ ใบที่สองเป็นราชินีไม้นะคะ ใบที่สามเป็น Justice และใบสุดท้ายเป็นอัศวินถ้วย โอเค ถ้าจากสี่ใบนี้เรามองว่าไม่ได้โดดเด่นเนาะในเรื่องของการแบบเสี่ยงโชคหรือว่าโชคลาภฟลุกๆอะไรอย่างเงี้ย เออ เพียงแต่ว่าถ้าจากสี่ใบตรงนี้ค่ะ ถ้ามันจะมีโชคหรือมีโอกาสอะไรอย่างเงี้ยเข้ามามันน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการงานมากกว่า เออ บางคนอาจจะจบโปรเจกต์อะไรบางอย่างก็ได้นะ หรือว่าอาจจะอย่างที่บอกไปว่าไม่มีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรบางอย่างอะไรเงี้ย ซึ่งสัญญาตรงนี้มันค่อนข้างที่จะให้คุณกับตัวเรานั่นเองนะคะ อืม คือมันมันเด่นไปทางด้านแบบงานหรืออะไรเงี้ยมากกว่า มันไม่ได้เด่นไปในเรื่องของแบบเป็นโชคลาภฟลุกๆนั่นเองนะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มในเรื่องของโชคลาภนะคะ ใบแรกเป็นหนึ่งถ้วย ใบที่สองเป็นเก้าเหรียญ ใบที่สามเป็นห้าถ้วย และใบสุดท้ายเป็นห้าไม้ โอเค เอ่อ ก็ถ้าจากสี่ใบหลังตรงนี้ก็ไม่ได้โดดเด่นอีกเช่นกันเนาะในเรื่องของการเสี่ยงโชคอะไรเงี้ย อืม คือถ้าสมมุติว่ามันมีโอกาสที่จะมีโชคลาภเข้ามาจริงๆอ่ะ เรามองว่าถ้ามันมีเข้ามานะ เออ อยากจะให้แบบแบ่งเงินไปทำบุญทำทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าไปช่วยเหลือผู้อื่น เพราะว่ามันมีโอกาสที่พอได้มาแล้วอ่ะ มันจะเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้รู้สึกแบบเฟล ผิดหวัง หรือมีความขัดแย้งอะไรเงี้ยเข้ามา เออ อย่างบางคนอาจจะแบบได้มาแล้วก็ต้องเขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนแบบมีคนรอที่จะแบบเอ่อช่วยใช้ หรือว่าจะมีมีคนรอที่จะแบบขอหยิบขอยืมอะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ เออ แล้วซึ่งซึ่งตัวเราเองก็รู้สึกว่าแบบเราก็ไม่ได้อยากจะให้อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าถ้าจากแปดใบตรงนี้ค่ะ อย่างที่บอกไปว่ามันไม่ได้โดดเด่นเนาะในเรื่องของการเสี่ยงโชคนั่นเองนะ เออ จะไปเด่นในเรื่องของงานหรือโอกาสดีๆอะไรเงี้ยที่เข้ามามากกว่านั่นเองค่ะอืม คือถ้ามันมีเข้ามามันอาจจะเป็นทุกขลาภได้อะไรเงี้ย เออ อาจจะต้องระวังตรงนี้ไว้นิดนึงนะคะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันในเรื่องของความรักกันบ้างดีกว่า ความรักของเพื่อนๆนะคะ ในเดือนกันยายนมาดูกันนะว่าความรักจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อืม เดี๋ยวเราเริ่มจากคนที่มีสถานะแต่งงานแล้วนะคะ เออ แต่งงานมีครอบครัวแล้วนะคะ มาดูกันว่าความรักความสัมพันธ์ในเดือนกันยายนจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ใบแรกเป็นหนึ่งถ้วย ใบที่สองเป็นสองดาบนะคะ ใบที่สามเดี๋ยวนะ ติดกัน ใบที่สามเป็นสิบเหรียญ โอเค ใบสุดท้ายเป็นเด็กถือถ้วย โอเค แฮปปี้ดีนะ คนที่มีครอบครัวแล้วเนาะ เออ ในเดือนนี้ก็ค่อนข้าง ค่อนข้างโอเคเลย มีความมั่นคงดีนะคะ อย่างบางคนเนี่ย เอ่อ มีความรู้สึกว่าบางคนมีเกณฑ์ที่จะได้บุตรหรือทายาท ได้เนาะ เออ ถ้าใครที่รอจะมี เอ่อ บุตรนะคะมานานนะ ในเดือนนี้มันมีโอกาสที่ตัวเราเองอ่ะจะมี ซึ่ง ซึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้าจากสี่ใบตรงนี้นะ เรามองว่าน่าจะมาจากการที่เราจะต้องแบบใช้วิทยาศาสตร์เนาะ ใช้คุณหมอ <laughs> ในการแบบ เอ่อ พึ่งพาคุณหมอนะคะ ในการที่จะทำให้เราอะ มีบุตรหลานนั่นเองเนาะ เออ ถ้าใครที่แบบลองพยายามมานานแล้ว หรือว่ากำลังอยู่ในกระบวนการอะไรเงี้ย เรามองว่าตรงนี้มันมีโอกาสสำเร็จที่เราจะได้ อ่า บุตรสมใจนั่นเองเนาะ เออ แต่ถ้าใครที่แบบ อ่ะ มีบุตรหลานอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้มีเกณฑ์ที่แบบจะมีเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็มองว่า เด็กนะคะ หรือบริวารในบ้านเนี่ย อ่า เขาอาจจะนำพาความภาคภูมิใจหรือความน่าชื่นชมบางอย่างมาให้ตัวเรานั่นเองเนาะ เออ ซึ่งก็เป็นอะไรที่โอเคเลยอะ แฮปปี้นะคะ สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะ ในส่วนของคนที่มี อ่า คนรักชัดเจนแล้วนะคะ มีคนที่คบหา ดูใจกันแบบชัดเจนเปิดเผยนั่นเองเนาะ ในส่วนของคนที่แบบ เอ่อ ถ้าเราคบหาแฟนกันมานาน เราก็อยู่ด้วยกันเหมือนเป็นครอบครัวแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ได้แบบมีการจดทะเบียนแต่งงานอะไรเงี้ย เป็นกิจจลักษณะก็สามารถดูได้ทั้งสองสถานะเลยนะคะ โอเค มาดูกัน ใบแรกเป็น Hierophant นะคะ ใบที่สองเป็น โอ้ สองดาบ ยังตามมาในส่วนนี้ ใบที่สามเป็น Magician และใบที่สี่เป็นหกดาบ โอเค เรามองว่าในส่วนของคนที่ยังไม่ได้มีการแบบจัดพิธีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันมีเกณฑ์ที่จะมีการพูดคุยเป็นกิจลักษณะแล้วว่าแบบ เออ เราควรจะต้องมีแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย เออ เป็นไปได้นะคะ เพราะว่ามีทั้ง Hierophant Magician แล้วก็สองดาบขึ้นตรงนี้นั่นเองเนาะ เออ หรืออาจจะมีการแบบ plan อะไรอย่างเงี้ย เริ่มมีการแบบว่า วางแผน เริ่มมองหาสถานที่อะไรเงี้ยแล้วก็ได้ หรืออย่างบางคนนะคะ ก็คือในเดือนนี้มันมีโอกาสที่จะแบบจัดงานมงคลในเดือนนี้เนาะ เรามองว่าก็โอเคเลย มองว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ค่อนข้างราบรื่นดีเนาะ ในเรื่องของพิธีการหรืออะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างแฮปปี้ดีเนาะ อืม โอเคเลยล่ะ ไม่ ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่ดูน่ากังวลนั่นเองนะ สำหรับคนที่มีแฟนมีคนรักชัดเจนแล้วนะคะโอเค ก็ถ้าใครที่ จะมีการจัดงานมงคลในเดือนนี้นะคะ ก็ขออวยพรล่วงหน้านะคะ ขอให้ คุณและคนรักมีความสุขนะคะ ในการที่จะสร้างครอบครัวไปด้วยกันนะคะ ก็ ใช้หลัก ในเรื่องของความแบบเมตตาเนาะ เออ มีความรักความเมตตาเคารพซึ่งกันและกัน ก็จะสามารถช่วยทำให้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันอย่างยืนยาวได้นั่นเองค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของคนที่ มีสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ก็คือมีคนคุย เออ แต่ว่าสถานะยังไม่ชัดเจนเนาะ มาดูกันนะคะว่าในเดือน กันยายนความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร โอ้โห ใบแรกค่ะ The Fan โอเค ใบที่สอง The Moon ใบที่สาม แปดไม้นะคะ และใบสุดท้ายเป็น The Wheel โอเค มัน มันแบ่งออกไปได้สองกรณีเนาะ อย่างคนที่คุยกันอยู่อะไรเงี้ย อาจจะต้องมีการแบบพูดคุยกันแล้วแหละ ว่าแบบเออจะยังไงต่อ จะคบกันต่อเป็นจริงจังไหม จะเป็นแฟนไหม หรืออะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะว่าดูว่าเรา ไม่อยากจะมีแบบความไม่ชัดเจนหรือความแบบคลุมเครือในสถานะนี้ต่อไปแล้วนั่นเองนะคะ ก็เรามองว่าในส่วนนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ โชคชะตานำพาเนาะ เออ ไม่ว่าจะเป็นใน ใน ในกรณีที่ว่าตัดสินใจว่าจะคบหากัน หรือว่าตัดสินใจแล้วว่าโอเคมันคงไปกันต่อไม่ได้อะไรเงี้ย เรามองว่าในส่วนนี้ค่ะมันเป็นสิ่งที่โชคชะตาค่ะกำหนดไว้แล้วนั่นเองนะ เออ กับอีกกรณีหนึ่งนะ เรามี มีความรู้สึกว่า คนเก่าของเราอะค่ะในชีวิตเนี่ยเขาอาจจะย้อนกลับมาเพื่อพูดคุยอะไรอย่างเงี้ย เออ เหมือน เหมือนแบบ อยากจะเข้ามาจริงจังอะไรเงี้ย มันมีโอกาสได้เหมือนกัน แล้วตัวเราเองอาจจะแบบเป็น The Moon ก็ได้นะว่าแบบ เออ แล้วจะยังไงดีอะ จะเลือกใครดีอะไรเงี้ย ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้เนี่ยเรามองว่ามันเป็นสิ่งที่โชคชะตาเขานำพามานั่นเองเนาะ ก็ลองค่อยๆคิดพิจารณาดูนะ ถ้าสำหรับคนที่แบบ ต้องแบบมีทางเลือกเนาะ เออ ว่าเราจะเลือกคนไหนยังไงอะไรเงี้ย ก็ลองดูว่าใครที่เราอยู่ด้วยแล้ว แล้วเรามีความสุข เขานำพาแบบ เอ่อ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเรา อยู่ด้วยแล้วทำให้ชีวิตเรามันพัฒนาและเจริญขึ้นนะคะ คนคนนั้นก็น่าจะเป็นคนที่แบบเป็นคู่บุญ คู่บารมีเรานั่นเองนะคะ เออ ลองดูเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของคนโสดกันบ้างนะคะ คนโสด คนโสดในเดือนกันยายนจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใบแรกเป็นราชินีถ้วย โอ้โห ใบที่สองเป็นราชินีดาบนะคะ ใบที่สามเป็น The Lovers และใบสุดท้ายเป็นห้าไม้ โอเค เอ่อ เรามองว่าน่าจะมีคนเข้ามาแหละ เพราะว่ามีทั้ง Lovers ขึ้น แล้วก็มีไพ่บุคคลขึ้นมาเนาะ ทั้งราชินีถ้วยและราชินีดาบนั่นเองนะคะ ก็มันมีคนที่น่าสนใจเข้ามา แต่ทีนี้เนี่ยมองว่าตัวเราเองก็น่าจะยังเลือกไม่ได้แหละ เพราะว่ามันเป็นห้าไม้ตรงนี้เนาะ ยังมีความแบบขัดแย้งนะเดี๋ยวว่าแบบยังไงดีอะ เออ จะเลือกใครดี หรืออาจจะเป็นตัวเราก็ได้นะที่เป็นราชินีถ้วยและราชินีดาบ คือใจนึงก็อยากมีความรัก แต่อีกใจนึงก็แบบเป็นราชินีดาบอะ รู้สึกแบบความรักมัน ไม่ใช่สิ่งที่เราตามหาอะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ดังนั้นแล้วเนี่ย ไอ้ ไอ้สิ่งที่มันแบบเป็นความลังเลใจตรงเนี้ย มันอาจจะเป็นตัวเราเองก็ได้ว่า ยังไงดีอะ จะมีแฟนดีไหม มีความรักดีไหม หรือว่าแบบไม่เอาดีกว่า อยู่คนเดียวดีกว่าอะไรเงี้ย เออ ก็เลยมองว่าในเดือนกันยายนนี้เนี่ย คนที่เป็นคนโสดก็น่าจะยังเป็นคนโสดต่อไปนั่นเองนะคะ น่าจะยังตัดสินใจไม่ได้นั่นเองค่ะ อืม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของไพ่คำแนะนำกันบ้างนะคะ ไปดูกันนะคะว่า ในเดือนนี้ไพ่มีอะไรอยากจะแนะนำเพื่อนๆบ้างนะคะ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวนะ อ่ะ นี่มา ขอคำแนะนำหน่อยค่ะ ขอคำแนะนำจากไพ่หน่อยนะคะว่าในเดือนกันยายนนี้ไพ่มีอะไรอยากจะแนะนำเพื่อนๆบ้างนะคะ โอเค ใบแรกเป็น อัศวินไม้ ใบที่สองเป็นหกไม้นะคะ ใบที่สามเป็นสามดาบ และใบที่สี่เป็นห้าเหรียญ โอเค เออ เรามีความรู้สึกว่าสิ่งที่ไพ่อาจจะแนะนำนะคะ ก็คือ ในเดือนนี้เนี่ย สิ่งใดก็ตามที่เรากำลังจะทำเนาะในเดือนนี้ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานนั่นเองนะคะ คือไพ่เนี่ยเขาแนะนำว่าอยากจะให้เรามุ่งเน้นไปในเรื่องของความสำเร็จ ความสำเร็จของงานนั้นหมายถึงการที่เราบรรลุเป้าหมายเนาะ เออ ทำในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยให้มันสำเร็จ ให้ตรงตามกับสิ่งที่เราตั้งเป้าเอาไว้ แต่อย่าไปคาดหวังในเรื่องของผลประโยชน์หรือว่าเงินทองมากจนเกินไป เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะผิดหวังสูงนั่นเอง เออ และเราอาจจะไม่ได้ตามในสิ่งที่ เอ่อ เราคาดหวังไว้นะคะ หรือ ไอสิ่งที่เรากำลังแพลนเอาไว้เนี่ย เราอาจจะต้องทำเองนั่นเองเนาะ เออ อาจจะไปพึ่งพาคนอื่นไม่ได้ เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าสามมา เออ ไม่ใช่ สามดาบและห้าเหรียญตรงเนี้ย มันคือการที่แบบถ้าเราไปคาดหวังให้ อ่า ใครมาช่วยเราหรือว่าไปพึ่งพาใครอ่ะ น่าจะเป็นสิ่งที่ เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวมันเหมือนแบบ เอ่อ ไม่เป็นไปตามในสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้ เออ คนคนนั้นอาจจะไม่ ไม่ได้แมทช์หรือว่าไม่สามารถที่จะทำให้สิ่งที่เราฝันหรือปรารถนาค่ะ เอ่อ ประสบความสำเร็จได้อะไรประมาณนี้เนาะ เออ นะ ก็สิ่งนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ตัวเราจะต้องทำด้วยตัวเราเองนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะ ใบแรกเป็น Hermit นะคะเนี่ย ทำคนเดียวจริงๆนะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ Cozy นะคะ เอ่อ เก้าไม้นะคะ และ High Priestess นะคะ โอเค ก็ถ้าจากสี่ใบหลังตรงนี้ก็มีความรู้สึกว่าการที่เราทำอะไรด้วยตัวเองเนาะ เออ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนี่ยน่าจะดีที่สุด แล้วก็น่าจะทำให้ เราอะค่ะ เหมือนเราเห็นว่าอะไรคือสิ่งที่มันเป็นเขาเรียกอะไร ข้อดีข้อเสีย เออ หรืออะไรที่มันเป็นสิ่งที่แบบเราควรจะแก้ไขอะไรเงี้ย อืม ด้วย ด้วย ด้วยมุมมองของตัวเราเองอะ มันน่าจะทำให้สิ่งที่เราคาดหวังหรือปรารถนาเนี่ยมันสำเร็จได้ดีกว่าการที่เราจะไปพึ่งพาคนอื่นให้คนอื่นช่วยนั่นเองนะ เออ ก็ลองดูนะคะ ว่าในเดือนนี้เนาะ ในสิ่งนี้ที่ไพ่แนะนำมานั่นเอง โอเค ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ คลิปดูดวงรายเดือนประจำเดือนกันยายนของเพื่อนๆที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ เออ ลืมบอกไปว่าช่องเราแบ่งตามแบบไทยนะคะ ลืมบอกไป ถ้าเพื่อนๆสงสัยนะว่าเออตัวเองเนี่ยเกิดแบบ วันไหนยังไง ถ้าตามแบบไทยเนี่ยเข้าไปดูในส่วนของ อ่า description ได้นะคะ เราใส่รายละเอียดไปแล้ว แต่ถ้ายังสงสัยอยู่สามารถคอมเมนต์มาได้นะว่า เออ ถ้าเกิดวันนี้เวลานี้อะไรอย่างเงี้ย สรุปเราคือเกิดแบบไหนยังไงตามแบบไทย เดี๋ยวเราเข้าไปตอบให้นะคะ โอเค ก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบการอ่านไพ่ทำนายไพ่ของก๊อฟนะคะ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ หรือว่า เอ่อ จะกดปุ่ม Super Thanks นะคะ หรือว่าปุ่มขอบคุณนะคะ ตอนนี้ช่องเรามีปุ่ม Super Thanks แล้วนะคะ ดีใจมากเลย โอเค ก็วันนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมคำทำนายจากช่อง DaraYan Channel กัน ไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ